ตอนนี้คือคนสั่งดานิกแอมพูเข้ามาแบบเยอะมากนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าดานิกคือขายดีมากๆ ของหมดสต็อกทุกคนนะ ของที่แม่เพชร spare ไว้สำหรับขายเองนะคะ หมดสต็อกทุกคนนะคะ ในบริษัทนะคะ ที่บริษัทก็หมดนะคะ ยอดขายปาเข้าไป 100,000 ขวดนะคะ 100,000 ขวดนะคะ คือหมดสต็อกดานิกแอมพูคือข้อดีคือใช้ดีมากนะคะ ข้อเสียคือเมื่อหมดนี่คือรอนาน เมื่อสินค้าหมดคือรอนานนะ เห็นบอสเฟรมนะคะ เห็นบอสเฟรม CEO บอกว่าน่าจะเป็นต้นเดือนหน้านะคะ น่าจะเป็นต้นเดือนหน้าก็น่าจะประมาณวันที่ 10 นะคะ ตอนนี้แม่เพชรดูแล้วนะคะในเพจของบริษัทนะคะ เพจหลักของบริษัทก็ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยนะ ขวดเดียวก็ไม่มี 5 ขวดก็ไม่มี 9 ขวด 6 ขวดก็ไม่มี ไม่มีเลยนะคะ แล้วในส่วนของแม่เพชรเองที่สต็อกสินค้าไว้ขายก็คือส่งให้ลูกค้าหมดแล้ว ตอนนี้คือลูกค้าก็รู้ทักเข้ามาแบบว่าเยอะมาก ทักมาถามเยอะมาก แต่มันก็หมดแล้วนะคะ ขายหมดแล้ว ขายหมดสต็อกแล้วนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าเหมือนคนดิ้นหาตอนนี้ เพราะว่า FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะแล้วมันใช้ดีไง ทีนี้ทุกคนก็คือต้องการใช้ต่อเนื่องไง ก็รู้ว่าใครขายดานิกแอมพูก็คือทักเข้ามานะ อย่างของแม่เพชรนี้ทักมาเป็น 20 คนเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเสียใจด้วยนะคะ ไม่มีสินค้า เดี๋ยวรอนะคะ รอบอสเฟรมเติมสินค้าเข้ามาก่อนนะคะ แล้วจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบยังไงทักไว้ละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ